สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาทำราดหน้ากันนะคะเพื่อนๆราดหน้าหมูนะคะวัตถุดิบตามนี้เลยนะคะ มีหมูนะคะหั่นไว้แล้วค่ะมีผักคะน้าฮ่องกงนะคะ ก็มี ดอกกระหล่ำนะคะอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะแล้วก็บรอกโคลีเห็ด แครอทนะคะถั่วลันเตาวันนี้ใช้ไข่ด้วยนะคะ สองฟองค่ะสำหรับหมักหมูนะคะ ก็มีเส้นใหญ่นะคะเพื่อนๆ ก็มาเริ่มหมักหมูกันเลยนะคะ หมักหมูก็ให้ตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆใช้ไข่ สองฟองนะคะ หมูหั่นไว้แล้วค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ใส่ไข่แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆ ใส่พริกไทยลงไปด้วยนะคะ ที่บ้านใช้พริกไทยป่นนะคะ หมุนลงไปเลยค่ะหมักไว้ก่อนนะคะ น้ำมันค่ะใช้น้ำมันพืชนะคะ เทลงไปเลยค่ะ หมูจะได้นุ่มนะคะใช้น้ำมันหมักค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปทำอย่างอื่นนะคะให้หมักหมูไว้ก่อนนะคะ ใส่รวมกันก็คนนะคะ คน ก็หมักไว้ค่ะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ พอหมักหมูอะไรเสร็จนะคะเพื่อนๆก็มาเตรียมผักเลยค่ะหั่นผักเตรียมไว้เลยนะคะ คะน้านะคะให้เพื่อนๆลอกตรงก้านเนี้ยนะคะออก
อุปกรณ์กางเต็นท์มาอีกแล้ว
ลอกตรงก้านนี้นะคะเพื่อนๆ แค่นิดหน่อยค่ะ ลอกให้หมดนะคะ เสร็จก็ตัดพอดีคำ ที่เราทานนะคะตามความชอบเลยค่ะ ตัดตามความชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ผักของเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ ถั่วลันเตา แครอท บรอกโคลีค่ะ เห็ดนิดหน่อย ดอกกระหล่ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่คะน้าฮ่องกงนิดหน่อย น่าจะเยอะสุดค่ะคะน้า เดี๋ยว ไปทำเส้นกันเลยนะคะเพื่อนๆ นำเส้นใหญ่นะคะ ใส่ในกะละมังเลยนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มือล้างแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆก็บี้บี้ออกนะคะ บี้บี้ออกค่ะ เพราะว่าเส้นจะเกาะกันนะคะ เดี๋ยวเราคลุกกับซีอิ๊วดำก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปผัดนะคะ เพื่อนๆ จะได้ง่ายค่ะ นี่บี้บี้ออกนะคะ ก็ตามด้วยซีอิ๊วดำเลยนะคะ เพื่อนๆ ซีอิ๊วดำก็ตามความชอบเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ใช้มือนะคะ ขยำค่ะ มือก็ล้างแล้วนะคะ ขยำให้ทั่วให้เข้ากันนะคะ สีก็ตามความชอบเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ ชอบสีเข้มสีอ่อนก็ตามความชอบเลยนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเริ่ม ไปผัด ผักนะคะ ทำซอสกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เพื่อนๆ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เพื่อนๆ หมูที่เราหมักไว้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ น้ำมันเริ่มร้อนก็ให้ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยนะคะ เพื่อนๆ กระเทียมปั่นไว้นะคะ ลืมบอกนะคะ ตอนต้นคลิปว่ามีกระเทียมด้วยนะคะ เพื่อนๆ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ตอนนี้กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ เพื่อนๆ ให้ใส่หมูลงไปผัดเลยนะคะ หมูที่เราหมักไว้ค่ะเพื่อนๆ ผัดหมูจนให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆค่อยใส่ผักลงไปค่ะให้หมูเกือบสุกนะคะ ให้เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เติมอีกนิดนึงนะคะ ตามด้วยผักนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ในระหว่างรอผักสุกนะคะให้เพื่อนๆนำน้ำเปล่านะคะมาใส่กับแป้งข้าวโพดนะคะใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็ ให้ใส่เป็นแป้งมันนะคะเพื่อนๆแล้วก็คนนะคะ คน คนนะคะใส่ไปก็คนนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะ เตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ ก็ปรุงเลยนะคะเหมือนผัดผักเลยนะคะใส่น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวค่ะ ให้กะเอานะคะเพื่อนๆใครทำปริมาณเยอะปริมาณน้อยแค่ไหนค่ะ กะเอานะคะ ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆน่าทานมากเลยพี่เมย์บอกขอบคุณนะคะพี่เมย์มาทานด้วยกันนะคะ ใส่น้ำตาลตามความชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่หม้อนะคะเพื่อนๆใส่น้ำ ขอสลับนะคะ นี่ เตรียมหม้อไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะให้เพื่อนๆนำผักที่เราผัดตะกี้อะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ หรือใครจะทำน้ำแยกก็ได้นะคะถ้าจะไว้ทานหลายวันค่ะ ทำน้ำแยกค่ะ ผัดเราผักเราก็ผัดแยกไว้นะคะเพื่อนๆ ใส่หมดเลยนะคะ น้ำล้างกระทะก่อนค่ะ ขอใส่น้ำล้างกระทะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆใส่เต้าเจี้ยวนะคะลงไปค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวมาใส่แป้งข้าวโพดกันค่ะ ปรุงรสตามชอบนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขอใส่น้ำปลาไปนิดนึงค่ะ ตามด้วย ซอสปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ปรุงให้ได้ ตามความชอบก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำ ด้านหน้าก็เริ่มเดือดให้เพื่อนๆตักฟองออกนะคะ นี่ค่ะ ตักออกไปทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆ ช้อนฟองเสร็จแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะเพื่อนๆ อุ้ยค่อยๆใส่นะคะเพื่อนๆค่อยๆใส่แล้วก็คนก่อนนะคะอย่าไปใส่รวดเดียวนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็คนนะคะ ให้ได้ตามความชอบเลยค่ะ ความเข้มข้น แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆได้แล้วนะคะ คนให้แป้ง สุกก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาผัดเส้นใหญ่กันนะคะเพื่อนๆ น้ำ น้ำ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เรามาผัดเส้นใหญ่กันค่ะ เสียงดังขออภัยด้วยค่ะ ตะกี้น้ำมันเยอะไปค่ะเอาออกแล้วนะคะก็ใส่เส้นได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่เส้นใหญ่เราค่ะ ที่เราคลุกซีอิ๊วดำไว้นะคะ ขอผัดก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เส้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผัดก็ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลงจานกันค่ะ ลงจานนะคะ ตักเส้นนะคะใส่ในจานก่อนนะคะเพื่อนๆ ตามความชอบเลยนะคะ ใครทานเยอะทานน้อยค่ะ ก็ตักน้ำราดหน้านะคะราดลงไปเลยค่ะ นี่ ปรุงตามความชอบนะคะใครทานเปรี้ยวเผ็ด หวานก็ ปรุงเพิ่มได้ค่ะ นี่มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ ขอน้ำเยอะๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยพริกไทยนะคะ นี่ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ